บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านประธานมาแล้ว แกแน่ใจหรือว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้จะสามารถทำให้ฉันมีนงงได้ เฉินห้าวถามกลับ ชียนหลงข่ายพูดว่าเธอเป็นเพียงแค่ทายาทเศรษฐีที่มีเงินไม่มากนักวันนี้ฉันจะสอนเด็กคนนี้ให้รู้ว่าจะอยู่รอดในสังคมได้ไม่ใช่พึ่งแค่ความร่ำรวยอย่างเดียวแต่ยังต้องมีเส้นสายด้วย ทุเรศจริงๆใช้วิธีตามช้าแบบนี้ได้ยังไงตอนนี้แม้แต่นักข่าวจูหมินก็ไม่สามารถทนดูเฉยได้อีกต่อไป เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ของศูนย์นิทรรศการ ศูนย์นิทรรศการของพวกคุณจะรับฟังคำสั่งของบุคคลภายนอกอย่างเดียวหรือ หาเหตุผลมาอ้างเพื่อไม่ให้ผู้อื่นสมัครเข้าร่วมการประมูลงั้นหรือ ผมแค่ทำตามคำสั่งหากคุณมีข้อสงสัยใดๆคุณก็ไปทำหัวหน้างานของเราได้ เสมียนพนักงานคนนี้เล่นเป็นทางการ และท่าทีของเขาก็น่ารังเกียจสุดๆ จูหมินโกรธมากจึงโทรไปที่หมายเลขของหัวหน้างานศูนย์นิทรรศการที่ได้พิมพ์ไว้บนป้ายประกาศ และเบอร์นี้โทรไม่ติดอย่างที่คิดไม่มีผิด เฉินห้าวหยุดการพยายามที่ไร้ประโยชน์ของจูหมิน เขาหันไปทางฉียนหลงข่ายและพูดอย่างมีความหมายลึกซึ้งว่าคิดจะแข่งเส้นสายงั้นหรือ ก็ได้ถ้างั้นเรามาแข่งเส้นสายกันในการที่จะหาเส้นสายของตัวเองควรค้นหาจากผู้ที่มีอำนาจที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างญาติและเพื่อน ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดต้องเป็นความสัมพันธ์ระหว่างโจซีถงกับเฉินห้าวแน่นอน โจซีถงเป็นทายาทของบริษัทโจซื่อ ซึ่งรู้จักบุคคลสำคัญหลายคนหากคุณใช้ชื่อเสียงเขาต้องมีคนให้ความเคารพแน่ แต่ตอนนี้คนที่กำลังซื้อบ้านคือตัวเอง ขอให้โจซีถงใช้เส้นสายช่วยเขา เฉินห้าวรู้สึกเกรงใจเขานิดหน่อยในขณะนี้เขาคิดวิธีใหม่ขึ้นมาด้วย ตัวเองจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาชุยหยองปิงประธานหอการค้า ชุยหยองปิงได้เห็นความแข็งแกร่งของเฉินห้าวจากพิธีตัดริบบิ้นขององค์การซื้อขาดลิขสิทธิ์ในการผลิตบุหรี่ และแขกที่มาร่วมงานก็เต็มไปด้วยคนที่มีอำนาจในสังคมทั้งนั้นไม่กี่วันที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ติดต่อหลายครั้งเพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างบริษัทของทั้งสอง ตอนนี้เฉินห้าวพบปัญหาของเส้นสายและก็นึกถึงเขาเป็นคนแรกชุยหยองปิงเป็นคนมีชื่อเสียงมากกว่าโจซีถงในวงการการค้า ประธานเฉินมีธุระอะไรครับชุยหยองปิงรับสายและทักทายเขาอย่างสนิทสนมเฉินห้าวเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับฉียนหลงข่ายมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ฉียนหลงข่ายใช่ไหมฉันรู้จักเขาฉันจะไปตอนเลยชุยหยองปิงวางโทรศัพท์และขับรถไปทันทีคนที่คุณหามาช่วยเราคือใคร จูหมินถามด้วยความสนใจเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นน่ะเฉินห้าวกล่าวถ้าอย่างนั้นฉันจะยืนรอเฉยๆเดาว่าคุณน่าจะจัดการกับทุกอย่างได้ฉันมีลางสังหรณ์เช่นนี้หมู่คฤหาสน์จงหัวต้องเป็นของคุณแน่จูหมินกระพริบตาและพูดอย่างขี้เล่นเฉินห้าวมองเธออย่างไม่คาดคิด sixth sense ของนักข่าวหญิงคนนี้ถือว่าแม่นยำดีไม่มีใครสามารถแย่งหมู่คฤหาสน์จงหัวที่เขาต้องการได้ เฉินห้าวนั่งพักบนเก้าอี้ตรงทางเดินของศูนย์นิทรรศการในขณะที่จูหมินไปถ่ายทำวัสดุและถามเฉินห้าวอย่างเลี่ยงๆว่าเขาเตรียมเงินสดไว้สำหรับการประมูลในตอนกลางคืนเท่าไหร่ เรื่องเงินสดไม่ใช่ปัญหาขอแค่ฉันได้เข้าร่วมหมู่คฤหาสน์จงหัวจะต้องเป็นของฉันแน่นอนเฉินห้าวพูดด้วยความมั่นใจ จูหมินรู้สึกอึ้งมีลางสังหรณ์ว่าทรัพยากรทางการเงินของเฉินห้าวอาจมากกว่าจินตนาการของเธอเยอะ หลังจากนั้นไม่นานพนักงานในศูนย์นิทรรศการก็วิ่งออกจากแต่ละห้องในเวลาเดียวกันและมีคนตะโกนนะว่าประธานของหอการค้าชุยหยองงอมาเข้าร่วมด้วยทุกคนควรเตรียมการต้อนรับล่วงหน้าเฉินห้าวยิ้มเล็กน้อยดูเหมือนว่าเลขาจางมีความรับผิดชอบมากมาเร็วกว่าที่คิดนะนี้ ประธานหอการค้าสองชุยหยองปิงจูหมินประหลาดใจเล็กน้อยมองไปที่เฉินห้าวและถามอย่างไม่เชื่อสายตาเขาคงไม่ใช่คนที่คุณเรียกมาใช่ไหม ใช่แล้วเฉินห้าวยอมรับอย่างตรงไปตรงมาและยืนขึ้นกลับไปดูสถานการณ์ตอนนี้หน่อย แม่เจ้าคุณชักจะเก่งเกินไปละชุยหยองปิงไม่ใช่คนที่เชิญมาได้ง่ายๆโดยปกติเขามักจะเป็นแขกรับเชิญของเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดเท่านั้นเพียงได้รับโทรศัพท์จากเฉินห้าวก็สามารถทำให้เขามาได้เขามีภูมิหลังหนักแน่นขนาดไหนกันเนี่ย ดูหมิ่นตกตะลึงมากและเดาคำตอบไม่ได้เธอรู้สึกว่าเฉินห้าวลึกลับมากมันเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากที่เธอติดตามเฉินห้าวในวันนี้เมื่อเฉินห้าวมาถึงทางเข้าศูนย์นิทรรศการเขาเห็นชุยหยองปิงพาลูกน้องสองสามคนเดินตรวจตราในห้องโถงนิทรรศการและผู้รับผิดชอบศูนย์นิทรรศการที่ไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้ก่อนหน้านี้ได้ยืนอยู่ข้างเขาแล้วในขณะนี้ประธานชุยมาที่นี่เพื่อทำให้ศูนย์นิทรรศการของเราเจริญรุ่งเรือง ผู้รับผิดชอบพูดซ้ำซากจำเจแม้ว่าชุยหยองปิงไม่ได้เป็นข้าราชการแต่เขาก็รู้จักนักธุรกิจระดับสูงและเศรษฐีนักธุรกิจมากมายคำพูดของเขามีน้ำหนักมากในหอการค้าและยังสามารถกำหนดทิศทางในอนาคตของอุตสาหกรรมได้ด้วยดังนั้นบุคคลที่รับผิดชอบคนนี้จึงมีความเคารพต่อเขาอย่างมาก ห้าห้าวันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเยี่ยมชมฉันได้ยินมาว่าคืนนี้จะมีการประมูลหมู่คฤหาสน์จงหัวเหรอ ชุยหยองปิงยิ้มและถามอย่างมีมุ่งหมายใช่ครับคุณก็มาเพื่อหมู่คฤหาสน์จงหัวเหรอครับคนรับผิดชอบประหลาดใจอืมเพื่อนฉันได้ยินมาว่าหมู่คฤหาสน์ไม่เลวและอยากจะเข้าร่วมการประมูลด้วยยังมีเวลาอีกไหม ชุยหยองปิงถามทันแน่นอนครับผมจะจัดการทุกอย่างให้เองเชิญทางนี้ครับผู้รับผิดงานจะกล้าละเลยได้อย่างไรรีบนำทั้งกลุ่มไปที่หน้าเคาน์เตอร์สำนักงานแล้วขอให้ชุยหยองปิงกรอกแบบฟอร์มด้วยตนเองชุยหยองปิงยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นเฉินห้าวและเคลื่อนไหวให้เขาเดินตามเฉินห้าวจึงมาอยู่ข้างหลังชุยหยองปิงประธานชุยคุณมาแล้วหรือครับ จนกระทั่งมาถึงตรงหน้าประตูฉียนหลงข่ายมองเห็นชุยหยองปิงก็รีบเข้ามาทักทายทันทีเพราะเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของหอการค้ามณฑลเผลอได้เจอสมาชิกใหญ่ของหอการค้าก็ต้องเข้าไปประจบสอพลอเป็นตามธรรมชาติ อืมชุยหยองปิงตอบอย่างเฉยเมยและไม่สนใจเขาอีกเลยเมื่อเทียบกับสมาชิกหอการค้าทั่วไปเฉินห้าวผู้ลึกลับและมีพลังเป็นคนที่เขาสนใจมากกว่า ในเวลานี้ผู้รับผิดชอบของศูนย์นิทรรศการได้นำแบบฟอร์มใบสมัครมาและถามชุยหยองปิงประธานชุยเพื่อนคุณอยู่ที่ไหนครับโอ้เป็นคนนี้ชุยหยองปิงชี้ไปข้างหลังที่เฉินห้าวเฉินห้าวเดินมาหยิบปากกาและเริ่มกรอกแบบฟอร์มอ้าวเป็นเขาเหรอผู้รับผิดชอบงานประหลาดใจก่อนหน้านี้เขาได้รับคำสั่งจากฉียนหลงข่ายให้ปฏิเสธใบสมัครเขาร่วมการประมูลของคนที่ ชื่อเฉินห้าวแล้วจงใจหลบหน้าเขาไม่คิดว่าเขาจะเป็นถึงแขกของชุยหยองปิงไม่คาดคิดจริงๆ ฉียนหลงข่ายก็ตกตะลึงเช่นกันในสายตาของเขาเองประธานชุยเป็นผู้มีอำนาจมหาศาลมาออกตัวเพื่อช่วยเฉินห้าวแบบนี้ได้ดังนั้นภูมิหลังของเฉินห้าวจึงไม่อาจหยั่งรู้ได้ ในเวลานี้ชุยหยองปิงปรากฏตัวเลยไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกดังนั้นผู้รับผิดชอบงานที่สอดคล้องกับฉียนหลงข่ายตอนนี้ทำได้แค่ข่มใจอนุมัติการประมูลให้กับเฉินห้าว ทีอายอปรูเดบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผู้หญิงที่ perfect เฉินห้าวนำหลักฐานยืนยันตัวตนและทรัพย์สินแสดงออกมาและได้รับคุณสมบัติในการเข้าร่วมการประมูลซัมเรจอหมายเลขประมูลของเขา ศูนย์หนึ่งแปด ซึ่งเป็นมงคลมากอาจมี สิบเจ็ด คนก่อนหน้าเขาหากไม่เป็นเช่นนั้นก็เดาได้ว่าคนเข้าร่วมในการประมูลครั้งนี้มีคนไม่มากนักเพราะโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่เริ่มต้นที่ แปดสิบ ล้านนั้นไม่ใช่ใครก็เข้าถึงได้ง่ายๆสำหรับผู้ที่สามารถเข้าร่วมการประมูลได้นั้นโดยพื้นฐานแล้วจะต้องเป็นมหาเศรษฐีในจังหวัดและเมืองใกล้เคียงฉันได้ยินมาว่าคุณปฏิเสธการสมัครของเพื่อนฉันหลายครั้งก่อนหน้านี้ ชุยหยองปิงถามด้วยความเป็นห่วงไม่ใช่อย่างนั้นเป็นคนงานชั่วคราวคนงานชั่วคราวนะครับได้ถูกเลิกจ้างแล้วผู้รับผิดชอบงานกล่าวขอโทษด้วยรอยยิ้มโดยใช้คนงานชั่วคราวเป็นแพะรับบาปดีมากประธานเฉินมีทรัพยากรทางการเงินที่ดีต่อไปนี้คุณต้องดูแลเป็นพิเศษน้อย ไม่ต้องกังวลเรื่องผลประโยชน์คำที่ชุยหยองปิงพูดผู้รับผิดชอบงานกล้าขัดขืนซะที่ไหนเขารู้สึกกังวลในใจเขาไม่คาดคิดว่าเฉินห้าวจะมีอำนาจเช่นนี้แม้แต่ประธานซุยหยองปิงก็สามารถเชิญมาได้หากรู้แต่แรกเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เรื่องนี้ก็จบลงด้วยวิธีนี้มีผู้คนมากมายที่นี่ชุยหยองปิงไม่ได้พูดอะไรกับเฉินห้าวเพียงแค่พยักหน้าให้เขาจากนั้นก็พาคนของเขาเดินจากไปใครก็ตามที่มีสายตาภูมิปัญญาจะรู้ว่าประธานชุยมาเพื่อเฉินห้าวและสายตาที่มองเขาก็เปลี่ยนไปต่อมาแม้แต่ผู้รับผิดชอบงานก็มาประจบเขาถามเฉินห้าวว่าเขาต้องการอะไรอีกหรือเปล่าราวกับว่าเฉินห้าวกลายเป็นจักรพรรดิสูงสุดของที่นี่แล้วไม่เป็นไรฉันจะกลับมาอีกทีเวลาประมูลในตอนเย็นเฉินห้าวมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อเขาเพราะเห็นเขาเป็นคนบ้าเห่อ ประธานเฉินผมไม่รู้มาก่อนนะว่าคุณมีความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยก่อนหน้านี้เลยไร้มารยาทต่อคุณเพราะผมไม่มีทางเลือกผมแค่ทำตามคำสั่งนะครับหวังว่าคุณจะไม่ถือโทษโกรธผมนะครับคนที่รับผิดชอบงานกระซิบเล่าความยากลำบากของเขา ใช่คนที่แซ่ฉียนหรือเปล่าเฉินห้าวเลิกคิ้วและถามฮิฮิ ฮิฮิผู้รับผิดชอบไม่ตอบเพียงปิดบังด้วยเสียงหัวเราะอันที่จริงนี่ถือว่าเป็นคำตอบที่ไร้เสียงเฉินห้าวรู้ทุกอย่างดีต้องเป็นฉียนหลงข่ายที่สั่งไม่ให้คนอื่นเข้าร่วมการประมูลเขาจะได้จัดซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวในราคาถูกไม่น่าเขาถึงได้ให้นักออกแบบปรับปรุงบ้านโดยตรงดูเหมือนเขามั่นใจว่ามันคือการเดิมพันที่ปลอดภัย แต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามการวางแผนเพราะเฉินห้าวก็อยากได้หมู่คฤหาสน์จงหัวเช่นกันใครก็ไม่สามารถแย่งไปได้เมื่อรู้เรื่องราวภายในเฉินห้าวก็ไม่สนใจอย่างอื่นอีกและหันหลังจากไปเมื่อการประมูลเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการค่อยกลับมาระหว่างทางกลับโจซีถงโทรศัพท์มาและถามว่าเขาเสร็จธุระจากการเยี่ยมชมหมู่คฤหาสน์หรือยังดูเสร็จแล้วฉันจะไปประมูลมาคืนนี้เฉินห้าวกล่าวดูเหมือนนะว่าคุณมุ่งมั่นมากคราวนี้งั้นฉันไปดูได้ไหม โจซีถงกล่าวเช่นนั้นแล้วเฉินห้าวก็ไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนและยิ้มเชิญให้เธอเข้าร่วมการประมูล หลังจากวางโทรศัพท์เฉินห้าวก็ที่จะรู้สึกคำไม่ได้คนอื่นๆต่างพากันไปร้องเพลงและดูหนังในวันเดทอแต่เขาและโจซีถงเดทอกันในงานประมูลกลุ่มวิลล่าซึ่งมีลักษณะทางธุรกิจจริงๆเวลาเจ็ดโมงเย็นเฉินห้าวขับรถไปรับโจซีถงคราวนี้เพราะกำลังจะไปใช้เงินเฉินห้าวเลยขับปอร์เช่เก้าร้อยสิบแปดที่จอดไว้ในบ้านไปและตรงไปที่ตึกบริษัทโจซื่อรอสักครู่นะฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโจซีถงเพิ่งทำงานล่วงเวลาเสร็จและส่งข้อความวีแชทถึงเฉินห้าวเฉินห้าวรออยู่ที่ชั้นล่างตึกบริษัทโจซื่อและหลังจากคิดได้แล้วเขาก็ซื้อโรซาจูเลียจำนวนหนึ่งจากแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านดอกกุหลาบชนิดนี้เท่านั้นที่จะคู่ควรกับความสวยงามเยี่ยงนี้ได้ ทันใดนั้นประตูเหนี่ยวนำก็เปิดออกและโจซีถงก็เดินออกมาจากด้านในอย่างสง่างามเธอสวมชุดเดรสยาวสีดำถูพื้นเล็กน้อยเธอดูตื่นตาราวกับดวงดาวที่เดินอยู่บนพรมแดงซึ่งเป็นดวงดาวที่สว่างที่สุดในยามค่ำคืน วันนี้เธอทุ่มเทกับการแต่งตัวมากอย่างเห็นได้ชัดโดยมีเครื่องประดับผมเป็นเพชรส่องประกายระยิบระยับใต้แสงไฟซึ่งเข้ากับความเคร่งขรึมที่นำมาจากชุดเดรสสีดำอย่างพอดีและลิปสติกสีชมพูยังเข้ากับบุคลิกของเธออย่างมากเพิ่มให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้น หากผู้หญิงคนหนึ่งมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วและยังรู้จักการแต่งตัวอีกเสน่ห์ของเธอจะเหนือคำบรรยายใดไปเลยใช้คำมัจฉาจมวารีปักสีตกนภาจันหลบโฉมสุดามวลพกาละอายนางนั้นก็ไม่เพียงพอที่จะแสดงความงามของโจซีถงได้อย่างสมบูรณ์แบบเฉินห้าวมองเห็นความงดงามแบบนี้ครั้งแรกผู้หญิงที่งามที่สุดในเมืองไปเหอคนนี้ก็เหมือนกับงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดคนสวยดอกไม้สำหรับคุณครับเฉินห้าวยิ้มและเดินไปยื่นกุหลาบด้วยมือทั้งสองข้างขอบคุณค่ะ โจซีถงรับดอกกุหลาบมาและพบว่ามันเป็นโรซาจูเลียที่มีราคาแพงมหาศาลเช่นเคยเขาอดไม่ได้ที่จะพูดติดตลอกว่าคราวหน้าอย่าส่งดอกไม้แพงแบบนี้อีกคุณหาเงินได้ไม่ใช่เรื่องง่ายฉันกังวลเสมอว่าคุณจะส่งของขวัญให้ฉันจนล้มละลาย คุณวางใจได้เลยส่งของขวัญแค่นี้ไม่ทำให้ผมจนหรอก ขอแค่คุณชอบผมก็จะส่งให้เฉินห้าวกล่าวด้วยรอยยิ้มขอบคุณประธานเฉินสำหรับความเอื้อเฟื้อ เราไปกันเถอะโจซีถงยกชายกระโปรงขึ้นเพื่อไม่ให้เปื้อนฝุ่น แล้วนั่งบนรถปอร์เช่ของเฉินห้าว เมื่อทั้งคู่คาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย เฉินห้าวก็เพิ่มความเร็วขึ้นด้วยการเตะคันเร่ง และเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงแรงดันหลัง นี่เป็นปรากฏการณ์การเริ่มต้นที่พิเศษเฉพาะสำหรับรถสปอร์ต รถหรูมูลค่าหลายสิบล้านแล่นอยู่บนท้องถนนในเมืองยามค่ำคืน และผู้คนรอบข้างต่างมองมาที่พวกเขา นี่แหละเป็นความรถหรูคนงามที่แท้จริง ในไม่ช้าทั้งคู่ก็มาถึงศูนย์นิทรรศการ ในเวลานี้จัตุรัสสว่างไสวด้วยแสงไฟ และมีรถสัมภาษณ์หลายคันจอดอยู่ที่นั่น ผู้สื่อข่าวบางคนรออยู่ตรงนั้นและเห็นรถปอร์เช่สุดหรูที่ใกล้เข้ามาพวกเขาก็เข้าล้อมทันที บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามทั้งสองคบกันมานานหรือยัง ว้าวโจซีถงมาแล้ว มีหนุ่มหล่อด้วยหรือว่าเป็นแฟนของเธอ นักข่าวเหล่านี้เหมือนฉลามที่ได้กลิ่นเลือด พวกเขายึดไมโครโฟนยาวเพื่อสัมภาษณ์คู่กรณี เรื่องอื้อฉาวของคนดังในเมืองนี้ เป็นสิ่งที่พวกเขาชอบเขียนขึ้นเพื่อสร้างกระแสที่สุด ถอยหน่อยทุกคนถอยให้หน่อยเฉินห้าวทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกัน และกั้นผู้สื่อข่าวไว้ด้านนอกเขาอ้าแขนของเขาทั้งหมดด้วยตัวเองและปิดกั้นผู้สื่อข่าวห้าหกคนไว้ นี่แหละที่ว่ากันว่าหนึ่งคนเฝ้าด่านทหารหมื่นนายมิอาจกลายผ่าน โจซีถงนี่แฟนของคุณเหรอ ทั้งคู่คบกันนานแค่ไหนแล้ว เป็นหุ้นส่วนธุรกิจของคุณหรือเปล่า เมื่อไหร่พวกคุณจะแต่งงานวางแผนจัดงานแต่งงานที่ไหนนักข่าวเหล่านี้ซุบซิบกันยิ่งกว่าป้าข้างถนนเสียอีก และแต่ละคำถามที่ถามมาก็เจาะลึกจนน่ากลัว และมักสรุปกับทุกคำถามตามใจตัวเอง เราเป็นแค่เพื่อนกันพวกคุณไปได้แล้วเฉินห้าวบอกกับผู้สื่อข่าวและปกป้องโจซีถงไปที่ประตูในที่สุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เข้ามาและหยุดผู้สื่อข่าวด้านนอก การประมูลนี้ดำเนินการโดยส่วนตัวและไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปข้างในด้วย ประธานเฉินเฉินคุณต้องให้ฉันสัมภาษณ์เมื่อคุณออกมานะในบรรดาผู้สื่อข่าวมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น เฉินห้าวไม่จำเป็นต้องมองก็รู้ว่าเป็นใคร เป็นจูหมินที่ได้พบในตอนกลางวัน ไม่คาดคิดว่าเธอจะอยู่ที่นี่ด้วยเฉินห้าวยื่นมือออกไปในอากาศและทำมือโอเคให้เธอซึ่งถือได้ว่าเป็นคำตอบสำหรับเธอ มาถึงด้านในคนที่มองเห็นเฉินห้าวและโจซีถง รู้สึกอึ้งอย่างมาก คู่หนุ่มหล่อหญิงสวยคู่นี้หน้าตาน่างอมาก และฐานะของพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันโจซีถงยิ่งไม่ต้องพูดถึงเป็นทายาทของบริษัทโจซื่อที่มีชื่อเสียงซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำอยู่ในห้าร้อยอันดับของประเทศเป็นหญิงแกร่งและผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองไปเหอ และเฉินห้าวก็ไม่เลวเหมือนกันอย่างน้อยพนักงานที่ศูนย์นิทรรศการก็รู้ว่าเฉินห้าวเป็นเพื่อนที่ดีของประธานชุยและอยู่ในเมืองไปเหอเขาก็มีอำนาจพอสมควรเช่นกัน ดังนั้นการร่วมมือของคู่นี้ทั้งคู่จึงเป็นแขกพิเศษของคืนนี้ หลังจากที่พวกเขาปรากฏตัวอย่างดึงดูดสายตาผู้คนในงานก็มองเห็นกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่ในสถานที่คือฉียนหลงข่ายที่ได้พบกันในตอนกลางวันนั่นเองและรอบข้างเขาก็กำลังมีผู้คนมากมายมาชวนคุยเช่นกับ ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยเป็นที่รู้จักในจังหวัดหลายคนมักจะมาประจบสอพลอเขาเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่ๆทั้งสองกลุ่มก็ได้พบกันในลักษณะนี้ซะแล้วฉียนหลงข่ายมานี่ด้วยเหรอโจซีถงรู้จักบุคคลนี้และรู้สึกไม่ดีต่อเขาเนื่องจากหนึ่งในสาขาของบริษัทโจซื่อเพราะมีข้อพิพาททางเศรษฐกิจกับบริษัทของฉียนหลงข่าย และยังเคยปะทะกันที่ศาลด้วยเขามาร่วมประมูลด้วยเฉินห้าวอธิบายให้เธอฟังเมื่อฉียนหลงข่ายเห็นเฉินห้าวใบหน้าของเขาก็ตกตะลึงอย่างไรก็ตามเขาเคยเสียหน้าต่อหน้าเฉินห้าวในกลางวันนี้ตอนนี้การได้เห็นโจซีถอ งออยู่กับเฉินห้าวยิ่งทำให้เขารู้สึกหวาดระแวงมากกว่าเดิม ทำไมไอ้หมอนี้ถึงเกี่ยวข้องกับบริษัทโจซืออีก สีหน้าของฉียนหลงข่ายมืดมนทันที หากเขาอ่านข่าวสักนิดจะรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเฉินห้าวกับโจซีถงไม่ธรรมดา เพราะบริษัทต่างก็อยู่ภายในตึกบริษัทโจซื่อ ฉียนหลงข่ายครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มปลอมๆแล้วเดินไปเอื้อมมือเพื่อจะจับมือกับโจซีถง ประธานโจไม่ได้เจอกันมานานแล้วโจซีถงไม่ได้จับมือกับเขาแต่เพียงแค่พยักหน้าเบาๆบริษัทโจซือใหญ่กว่าบริษัทของฉียนหลงข่ายและทั้งสองไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอยู่แววโจซีกงขี้เกียจเกินไปที่จะจับมือกับเขา มือของฉียนหลงข่ายแข็งค้างในอากาศถูกคนสวยปฏิเสธแบบนี้เขารู้สึกอับอายมากเฉินห้าวมีความสุขอย่างอธิบายไม่ได้ถงถงของเขาเองรู้ดีว่าเขาต้องการอะไรและอารมณ์ของเขาก็สบายอย่างอธิบายไม่ได้ใบหน้าของฉียนหลงข่ายเย็นชาและหลังจากวางมือลงเขาก็ถามอย่างไม่แน่ใจประธานโจมาร่วมประมูลด้วยหรือทรัพยากรทางการเงินของบริษัทโจซื่อไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามหาศาลแค่ไหนหากโจซีถงเข้าร่วมการประมูลด้วยเช่นกันคราวนี้จะกลายเป็นเรื่องยากสำหรับฉียนหลงข่ายราคาประมูลจะต้องสูงมากแน่เขาอดไม่ได้ที่จะดักคนที่ดูแลศูนย์นิทรรศการในใจให้เงินเขาตั้งหลายหมื่นหยวนเพื่อให้เขาปิดช่องทางสมัครประมูลท้ายที่สุดเขายังนำโจซี ถงมาอีกเขากลายเป็นไอ้โง่ไปเลยตอนนี้เขาไม่รู้ว่าโจซีถงไม่มีคุณสมบัติในการประมูลเพียงแค่มาเป็นเพื่อนเฉินห้าวเท่านั้นถือว่าอยู่ในกลุ่มญาติและเพื่อนฉันมากับเพื่อนโจซีถงพูดอย่างเรียบเรียบว่าหมู่คฤหาสน์จงหัวมีราคาแพงเกินไปและไม่มีมูลค่าทางการค้าสำหรับเธอดังนั้นเธอจึงไม่สนใจฉียนหลงขายยอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกโจซีถงไม่ได้เข้าร่วมก็ดีแล้วส่วนผู้ประมูลรายอื่นไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลย เขาเหลือบมองไปที่เฉินห้าวโดยเฉพาะเห็นท่าทางสนิทสนมของเฉินห้าวและโจซีถงเขาก็ให้บทสรุปว่าเฉินห้าวเป็นคนก่อกินผู้หญิงคาดว่าเขาอาศัยอำนาจของโจซีถงถึงรู้จักกับชุยหยองปิงได้มาคิดอย่างนี้แล้วระดับความคุกคามของเฉินห้าวลดลงทันทีเลยคิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลอีกถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับประธานโจพอดีผมยังมีธุระต้องทำหลังจากฉียนหลงข่ายกล่าวลาออกมาเขาก็รีบไปโทรศัพท์ทันทีแน่นอนเขารู้แล้วว่าวันนี้ตัวเองไม่สามารถซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวในราคาที่ต่ำได้จึงให้ผู้ช่วยเตรียมเงินในบัญชีของเขาให้มากขึ้นเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องระหว่างการประมูลคุณมีเงินในบัญชีมากกว่าสองร้อยล้านน่าจะพอแล้วมั้ง และก็ระดมทุนตอนนี้มันค่อนข้างยากหน่อยลูกน้องรายงาน น่าจะเพียงพอแล้วถึงแม้หมู่คฤหาสน์จงหัวดีแค่ไหนก็ตามแต่ซื้อในราคาสองร้อยล้านมันแพงเกินไปแล้วฉันไม่เชื่อว่าใครจะโง่ขนาดนั้นฉียอนหอรงขายได้ทำผิดในข้อเชิงประจักษ์ อันที่จริงแล้วเงินสองร้อยล้านสำหรับวิลล่าระดับจังหวัดเช่นนี้ราคาสูงเกินไปแต่ฉียนหลงข่ายไม่คาดว่าผู้ประมูลนั้นอยู่ในกลุ่มคนที่มีเงินมหาศาลทั้งนั้นไม่สนใจเรื่องราคาแต่สนใจแค่ความรู้สึกเวลาอยู่ในคฤหาสน์ดีหรือไม่แค่นั้น บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เสนอราคาอย่างไร้ขีดจำกัด เฉินห้าวและโจซีถงหาที่ว่างนั่งลงไฟบนเวทีแสดงสินค้าได้เปิดขึ้นอย่างรวดเร็วมีเจ้าหน้าที่นำป้ายโฆษณาของหมู่คฤหาสน์จงหัวมาตั้งบนเวทีจากนั้นพิธีกรประมูลในรอบนี้ก็เดินออกมาท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่มีเกียรติทุกท่านฉันเป็นประธานในการประมูลหมู่คฤหาสน์จงหัวในครั้งนี้พิธีกรกำลังกล่าวเปิดงานและแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับหมู่คฤหาสน์จงหัวหลังจากเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการประมูลก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในนามของบริษัทอสังหาริมทรัพย์หองอเฉิงฉันขอประกาศว่าการประมูลของหมู่คฤหาสน์จงหัวได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบล้านหยวนและเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านหยวน หลังจากที่พิธีกรประกาศกฎเกณฑ์ด้านล่างเงียบลงชั่วคราวทุกคนรู้ว่าราคานี้ถูกอย่างแน่นอนแต่ไม่มีใครยกมือขึ้นเพราะต่างก็กำลังรอให้ผู้อื่นเสนอราคาก่อน ไม่มีใครเหรอถ้างั้นผมเปิดฉากดีไหมเฉินห้าวถามโจซีถงที่อยู่ข้างๆด้วยความสนใจได้โจซีถงพยักหน้า แต่ผมไม่มีภาพลักษณ์ที่ดีดังนั้นคุณควรช่วยผมเสนอราคาจู่ๆเฉินห้าวก็มีความคิดที่ดีขึ้นมาให้โจซีถงช่วยเขาชูป้ายประมูลราคาความรู้สึกนี้น่าจะไม่เลว คอนั้นนี่ใช้งานคนอื่นเก่งจังเลยฉันช่วยก็ได้แต่ถ้าเสนอราคาสูงเกินไปอย่ามาโทษฉันนะโจซีถงยกป้ายหมายเลขศูนย์หนึ่งแปดขึ้นแล้วตะโกนหนึ่งร้อยล้านราคาเพิ่มขึ้นยี่สิบล้านจากเดิมซึ่งไม่ธรรมดาจริงๆมีเพียงทายาทของบริษัทโจซื้อเท่านั้นที่มีความกล้าเช่นนี้อะไรนะ ชายหนุ่มคนนั้นคือใครถึงสามารถให้โจซีถงช่วยประมูลได้ หรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าตระกูลโจไม่เช่นนั้นจะมีความกล้าหาญเช่นนี้ได้อย่างไรทันใดนั้นในหมู่คนก็มีเสียงซุบซิบมากมายพวกเขาไม่รู้ตัวตนลึกลับของเฉินห้าวหลายคนเริ่มถามคนรู้จักว่ามีลูกชายตระกูลใหญ่ที่มีนามสกุลเป็นเฉินหรือไม่ แต่หลังจากสอบถามไปมาก็รู้แค่ว่ามีบริษัทใหญ่ที่เป็นสกุลเฉินอยู่ในประเทศแต่ไม่มีบุคคลใดที่เหมาะกับตัวตนของเฉินห้าวเลยและตอนนี้ตัวตนของเขาก็กลายเป็นปริศนาไปแล้ว ไม่ว่าในกรณีใดการเสนอราคาของโจซีทงเหมือนเป็นการเปิดกล่องพันดูโรสบ็อกขึ้นมาและผู้ประมูลเริ่มประมูลด้วยป้ายประกาศจากหนึ่งร้อยล้านจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านความเร็วขององค์การเสนอราคาค่อยช้าลงหน่อยขณะนี้ผู้ประมูลรายสุดท้ายคือฉียนหรงข่ายและผู้ดำเนินรายการถามว่าหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งราคาหนึ่งร้อยสามสิบล้านมีราคาเพิ่มขึ้นหรือไม่ เฉินห้าวส่งสายตาให้โจซีถงโดยบ่งบอกว่าได้เวลาแล้วที่เธอจะต้องชูป้ายขึ้นส่วนเรื่องราคานั้นไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันเลยตราบใดที่โจซีถงคิดว่าสมเหตุสมผลก็ให้เธอทำข้อเสนออย่างเต็มที่ได้เลยเจ้าของแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านอย่างเฉินห้าวก็เด็ดขาดแบบนี้แหละหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านโจซีถงเสนอราคา หนึ่งร้อยสี่สิบล้านฉียนหรงข่ายสร้างสถิติราคาใหม่ทันทีคราวนี้แน่นอนว่าโจซีถงถูกขอให้เสนอราคาอีกครั้งแต่เธอถามเฉินห้าวแทนขีดจำกัดของคุณคือเท่าไหร่ แม้ว่าเธอเพียงแค่เป็นคนช่วยเฉินห้าวเสนอราคาแต่เธอจะไม่ทะลุขีดจำกัดและเธอพยายามอยู่ในขอบเขตและยังพยายามช่วยเฉินห้าวประหยัดเงินด้วยไม่มีขีดจำกัดใดๆประมูลเต็มที่เลยฉันมุ่งมั่นที่จะชนะการประมูลหมู่คฤหาสน์จงหัวตั้งแต่แรกแล้วเฉินห้าวกล่าวไม่มีขีดจำกัดโจซีถงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยสำหรับเธอแล้วหมู่คฤหาสน์จงหัวมีมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหยวนเท่านั้นราคาสูงกว่านี้ก็ถือว่าแพงเกินไปการใช้ชีวิตในบ้านที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านหยวนนั้นฟุ่มเฟือยเกินไปแต่เฉินห้าวกลับไม่สนใจในข้อนี้เลยและเขายังเงินสดมหาศาลขณะนี้อีก refresh ความรู้ที่เกี่ยวกับเฉินห้าวของเธออีกครั้ง แต่หลังจากคิดดูแล้วเฉินห้าวก็มอบดอกโรซาจูเลียตให้เธอตลอดดอกไม้มูลค่าหลายล้านเขายังซื้อเลยดังนั้นการซื้อกลุ่มวิลล่าจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่นักสำหรับเขาโอเคในเมื่อคุณคิดอย่างนั้นฉันจะประมูลมาให้คุณโจซีถงยกป้ายขึ้นอีกครั้งและรายงานตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคน โจซีถงมีประสบการณ์ในการประมูลเช่นกันเมื่อมองการเสนอราคาของฉียนหรงข่ายเขาก็ต้องการจะชนะเช่นกันหากทั้งสองคนใช้วิธีการเสนอราคาแบบแผ่นเจียนคุณและฉันจะตกอยู่ในสถานะที่ลำบากได้อย่างง่ายดายและราคาก็จะพุ่งขึ้นทะลุฟ้าเวลาแบบนี้เสนอราคาสูงโดยตรงจะดีกว่าแสดงให้อีกฝ่ายเห็นถึงความมั่นใจในการชนะของฝั่งเราเพื่อให้อีกฝ่ายถอนตัวเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก หมายเลขศูนย์หนึ่งแปดเสนอราคาอย่างกล้าหาญมากตอนนี้ประมูลได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านแล้วมีคนจะตามหรือไม่ น้ำเสียงของพิธีกรดังขึ้นจากเดิมหลายระดับในตอนนี้ราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันนี้ได้จุดประกายความกระตือรือร้นของเขาขึ้น ตามกฎของวงการแล้วถ้าประมูลราคาสูงขนาดนี้พิธีกรจะได้เลยงอเปาดังนั้นเขาจึงพยายามอย่างที่สุดและตะโกนอย่างคลั่งไคล้บนเวที การขึ้นราคาของโจซีกงในครั้งนี้ทำให้ฉียนหลงข่ายประหลาดใจมาก เขาไม่ได้คาดหวังว่าราคาจะเพิ่มขึ้นมากในคราวเดียว เกินราคางบประมาณของเขาไปแล้ว อย่างไรก็ตามเขามีจุดประสงค์ในการซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวของเขา แม้ว่ามันจะเกินมูลค่าที่แท้จริงเขาก็ต้องกัดฟันซื้อให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน ผู้ช่วยของฉียนหลงข่ายชูป้ายขึ้น การที่ราคาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันแบบนี้ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือทำให้ผู้ประมูลรายอื่นรู้จักถอนตัวเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่แข่งของเขา เพราะทรัพยากรทางการเงินของคนที่เหลือไม่สามารถแข่งขันกับเฉินห้าวและฉียนหลงข่ายได้ทั้งหมดเลยถอนตัวออกจากการประมูลไป ตอนนี้หมู่คฤหาสน์จงหัวกำลังจะถูกครอบครองโดยคนใดคนหนึ่ง ดูว่าในท้ายที่สุดใครยอมใช้ทุนเลือดของตัวเอง โจซีถงมองไปที่เฉินห้าวเพื่อดูว่าเขาต้องการเปลี่ยนใจหรือไม่ เฉินห้าวยิ้มและกล่าวว่า คุณหนูโจครับได้โปรดเด็ดขาดกว่านี้หน่อยแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของบริษัทโจซื่อออกมา และบทขยี้ผู้ประกอบการในเขตเมืองคนนั้นเลย อย่างไรก็ตามฉียนหลงข่ายเป็นผู้มีอำนาจที่มีชื่อเสียงในจังหวัดโดนคุณกล่าวขานว่าเป็นผู้ประกอบการในเขตเมือง ระวังให้คนอื่นได้ยินแล้วเอาไปโพสต์ลงในเวยป๋อเพื่อเถียงด่ากับคุณนะ โจซีถองอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเขาพูดจบจากนั้นก็ชูป้ายขึ้นและระเบิดราคาที่สูงเวอร์เป็นสองร้อยสิบล้าน บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองจุดห้าสาม ล้าน ราคาประมูลถูกปรับขึ้น สามสิบ ล้านในคราวเดียว ฉียนหลงข่ายกระสับกระส่ายเล็กน้อย และผู้ช่วยของเขาก็กระสับกระส่ายด้วยเช่นกัน มันเกินราคาที่พวกเขาคาดไว้อย่างสิ้นเชิง แม้ว่าเขาจะซื้อมันได้ในที่สุดก็จะสร้างความเสียหายอย่างมากต่อทรัพยากรทางการเงินของเขา เจ้านายครับยังตามต่อหรือเปล่า ผู้ช่วยถามอย่างระมัดระวังเพราะกลัวว่าฉียนหลงข่ายจะอาละวาด สีหน้าเขายิ่งดูไม่ค่อยดีอยู่ตอนนี้ แม่งเอ้ยทำไมโจซีถงถึงโผล่ออกมารบกวนเกมของฉันเช่นนี้ในเวลานี้ฉียนหลงข่ายยังคงคิดว่าโจซีถงเป็นผู้แข่งขันกับเขา อันที่จริงเธอเป็นเพียงพนักงานที่ช่วยถือป้ายผู้ซื้อเท่านั้น ผู้ซื้อที่มีอำนาจจริงคือเฉินห้าว แม้แต่คู่ต่อสู้เป็นใครก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของฉียนหลงข่ายมีแต่ความพ่ายแพ้อย่างเดียว ในนาทีสุดท้ายนายเสนอราคาเพิ่มอีกหนึ่งล้านไปก่อน ฉันจะไปโทรถามก่อนฉียนหลงข่ายนั่งนิ่งไม่ได้อีกต่อไป และเดินไปที่มุมหนึ่งเพื่อโทรศัพท์ไปขอคำแนะนำ ผู้ช่วยของเขาก็เพิ่มราคาขึ้นหนึ่งล้านก่อนที่พิธีกรจะเคาะตะลุมพุกลงเพื่อถ่วงเวลาให้ถึงที่สุด โจซีถงสังเกตเห็นความผิดปกติของฝั่งฉียนหลงข่าย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าอย่างนั้นเธอจะจัดการเรื่องนี้อย่างรวดเร็วเพื่อยุติการชักกะเย่อ สองร้อยสี่สิบ ล้าน หลังจากที่โจซีถงเสนอราคาที่สูงเสียดฟ้าออกมา โดยสีหน้าที่ไม่เปลี่ยนเลยในขณะที่คนอื่นๆตกตะลึงอย่างมาก เห็นอย่างนี้แล้ว เจ้วอของโครงการมีความสุขจนยิ้มหน้าบานอย่างเห็นได้ชัด ราคานี้เกินกว่าที่คาดไว้เยอะมาก และแน่นอนว่าผลตอบแทนของกองทุนก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้เจ้าของโครงการกำลังมองไปที่เฉินห้าวและโจซีถง เหมือนมองไปที่เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งยังไงอย่างนั้น และบอกให้ผู้ช่วยของเขาเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ทันที่รอการประมูลสิ้นสุดลงเขาต้องเข้าไปทำความรู้จักหน่อย ฉียนหลงข่ายที่คุยโทรศัพท์อยู่ได้ยินข้อเสนอของโจซีถง และเขาก็โกรธมากจนขว้างโทรศัพท์ลงบนพื้น แต่ราคาประมูลจะไม่ลดลงเพราะความโกรธของเขาเจ้านายครับทำยังไงดีเรามีเงินในบัญชีเพียงสองร้อยห้าสิบล้านไม่สามารถเพิ่มมากกว่านี้อีกแล้ว ผู้ช่วยรายงานต่อฉียนหลงข่ายด้วยความกังวล ว่าไม่ใช่ว่าฝั่งเราไม่ต้องการขึ้นราคา แต่เป็นเพราะเงินทุนไม่เพียงพอ หากประมูลได้ราคาสูงและไม่สามารถจ่ายได้ก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเรามีเท่าไหร่ก็เสนอไปเต็มที่ ฉันไม่เชื่อว่าเงินของพวกเขามาจากสายลม ฉียนหลงข่ายออกคำสั่งด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ผู้ช่วยทำได้แค่เสนอเงินทั้งหมดในบัญชีของพวกเขาออกไป เป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง ล้านเงินหมดแล้วเหรอ โจซีถงเห็นฝั่งฉียนหลงข่ายแสดงละครห่วยแตกรอบนี้เธอจะไม่เพิ่มเยอะเช่นกันอาจสูงขึ้นมากกว่าฝั่งตรงข้ามหนึ่งล้านก็พอพันออ่างสองห้าสามล้านสองร้อยห้าสิบสามล้านครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบสามล้านครั้งที่สอง สองร้อยห้าสิบสามล้านครั้งที่สามตกลงการค้าขายครับหมู่คฤหาสน์จงหัวเป็นของหมายเลขศูนย์หนึ่งแปดครับค้อนไม้ของพิธีกรกระแทกอย่างแรงเสียงปรบมือดังออกมาจากผู้ชมและทุกคนก็เห็นการประมูลครั้งยิ่งใหญ่ด้วยกันมีริบบิ้นโปรยลงบริเวณรอบๆและมีหลายคนมาแสดงความยินดีกับโจซีถงแต่โจซีถงบอกว่าผู้ซื้อที่แท้จริงคือเฉินห้าวเธอก็แค่ช่วยเสนอ เท่านั้นจากนั้นหลายคนก็รู้ว่าบอสใหญ่ตัวจริงคือเฉินห้าวซึ่งล่องหนไม่ปรากฏตัวมาโดยตลอดพวกเขาจึงถามถึงว่าเขาเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนฉันจำได้ว่าเขาเพิ่งเปิดธุรกิจเมื่อไม่นานมานี้และประธานชุยเป็นคนตัดริบบิ้นด้วย และบริษัทของเขาก็ตั้งอยู่ในตึกบริษัทโจซื้ออีกด้วย ได้ยินอย่างนี้แล้วทุกคนเลยรู้ว่าเฉินห้าวไม่ธรรมดาไม่เพียงแค่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับบริษัทโจซื้อเท่านั้นแต่ยังได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากหอการค้าอนาคตอีกด้วยจึงมีอนาคตที่สดใสมากดังนั้นหลายคนเลยมาทำความรู้จักกับเขา คราวนี้แม้กระทั่งเจ้าของเดิมของหมู่คฤหาสน์จงหัวบอสใช่ก็มาจับมือกับเฉินห้าวและยังนำของขวัญมาให้เขาด้วยแต่มันค่อนข้างน่าอายนิดหน่อยเพราะโจซีถงเป็นคนเสนอราคามาโดยตลอดพวกเขาเลยเข้าใจว่าโจซีถงเป็นผู้ซื้อในครั้งนี้จึงเตรียมของขวัญเป็นชุดน้ำหอมชาแนลดังนั้นจึงไม่เหมาะสมนักในการส่งให้เฉินห้าวเป็นของขวัญทำได้เพียงกัดกระสุนและมอบให้โจซีถง โจซีถงมีน้ำหอมมากมายอยู่แล้วและใช้เฉพาะบางแบรนด์เท่านั้นเธอเลยยื่นให้เฉินห้าวอย่างไม่สนใจนะเฉินห้าวเป็นผู้ซื้อน้ำหอมนี้เป็นของขวัญสำหรับเขาเฉินห้าวยังคงต้องทำตามขั้นตอนการโอนที่นี่และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจ่ายเงินประมูลให้เรียบร้อยจู่ๆก็ควักเงินกว่าสองร้อยล้านออกมาแม้แต่คนรวยธรรมดายังทำได้ยากเลยเฉินห้าวไม่มีเงินมากขนาดนั้นในบัญชีแต่เขามีแอปเงินอุดหนุนหมื่น นูนออยู่เบื้องหลังเขาแค่คลิกโดยตรงบนพื้นที่การ์ดโดยใช้แค่หนึ่งแต้มก็สามารถแลกหนึ่งบัตรฟรีหากจ่ายด้วยบัตรฟรีจ่ายจริงเป็นศูนย์หยวนและเฉินห้าวก็ได้เป็นเจ้าของหมู่คฤหาสน์จงหัวทันทีประหยัดได้มากกว่าการซื้อที่ดินภาคบังคับโดยตรงด้วยซ้ำต้องบอกว่าแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านนั้นสุดยอดมากและเฉินห้าวก็เป็นผู้เล่นที่เก่งจริงๆวิธีของเขาช่วยประหยัดแต้มได้มาก จากนั้นฉากก็จบลงผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องได้ออกไปแล้วเมื่อเฉินห้าวทำธุรกรรมเสร็จสิ้นเขาและโจซีถงก็เตรียมตัวจะกลับตัวแทน อสังหาริมทรัพย์บอสไซมาเชิญพวกเขาไปงานเลี้ยงก็จะถือโอกาสนี้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายหากคราวหน้าเขาต้องการประมูลโครงการใดอีกเขาจะได้หาเจ้าของเงินรายใหญ่สองรายนี้เพื่อลงทุนได้ อย่างไรก็ตามเฉินห้าวกล่าวปฏิเสธคำเชิญหมู่คฤหาสน์จงหัวก็เพียงพอแล้วคาดว่าเขาจะไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ภายในช่วงหลายปีนี้อีกอีกอย่างที่ผ่านมาเขาไม่ชอบการเข้าสังคมกินอาหารอันโอชะของเซี่ยจิ้งที่บ้านจะดีกว่า แต่โจซีถงตอบอย่างมีมารยาทโดยบอกว่าหวังว่าจะมีโอกาสร่วมมือกันในอนาคตแอลทิ้งเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานไว้ให้เขาเมื่อทั้งสองคนออกจากศูนย์นิทรรศการพวกเขาพบว่าผู้สื่อข่าวจำนวนมากยังคงปิดกั้นถนนอยู่เมื่อพวกเขาเห็นผู้ซื้อที่ทำธุรกรรมมากกว่าสองร้อยล้านเดินออกมาพวกเขาต่างก็ตื่นเต้นเหมือนสุนัขป่าที่กำลังวิ่งหาอาหารคุณโจซีถงฉันขอสัมภาษณ์คุณได้ไหม คุณมีแผนจะทำอะไรเมื่อซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวแล้ว ท่านผู้ชายช่วยพูดถึงความรู้สึกของคุณหลังจากตกลงการค้าขายหน่อยได้ไหม นักข่าวเหล่านี้ชวนปวดหัวซะจริงจะตีจะด่าก็ไม่ได้ไม่เช่นนั้นในวันรุ่งขึ้นพวกเขาจะได้ขึ้นการค้นหายอดฮิตโดยเขียนว่าคนรวยคนหนึ่งทำร้ายนักข่าวข้อกล่าวหานี้แบกไม่ไหวจริงๆทันใดนั้นเฉินห้าวก็พบโอกาสเพราะเขามองเห็นจูหมินที่ถูกเบียดไปอยู่ข้างหลังอย่างทำอะไรไม่ถูก